ถ้าอีกเพลงหนึ่งของคุณเติ้งลี่จวินที่คนไทยค่อนข้างรู้จัก
小城故事小ก็คือเล็กๆก็คือก็คือเมืองเล็กๆที่เล่าขานกันมา
เฉียวเฉิงกู้ชื่อ พูดถึงอะไรครับพูดถึงเมืองไหนครับ
เอ่อมันมันจริงๆ
เมืองเชียงใหม่ครับ
ใช่เมือง
จริง
ผมบอกให้
เชียงใหม่
ป่ะ
เซียวเฉินกู้ซื่อนี่คือคือมันมีของของไต้หวันอีกอันหนึ่งแต่ทำไมเขาถึงร้องที่เชียงใหม่
หมายถึงว่าเพลงนี้กำลังเล่าเรื่องราวของ
เมืองเล็กๆเมืองเล็ก
เมืองเล็กๆเมืองหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
เมืองเล็กๆที่ที่มีความสวยงามที่มีความน่าประทับใจ
ๆว่ามีวัฒนธรรมมีประเพณีที่วัฒนธรรมเซียวเฉินกู้ซื่อคนจีนแทบจะทุกคนว่าเชียงใหม่
มีวัฒนธรรมมีอะไรฮะ
โอ
เพราะว่าเวลาร้องเพลงเนี้ยต้อนรับคนจีนที่มาเชียงใหม่เนี่ยในแต่ละครั้งก็
้ ครับ
ครับ
จะต้องเริ่มด้วยเพลงนี้ก่อนเหมือนกับว่าเราต้อนรับทุกท่านน่ะสู่เมืองเล็กๆในเมือง
อืม
แล้วก็เป็นตำนาน
เชียงใหม่เนี่ย
พอเราฟังแบบเนี้ยผูกพันกับ
แปลกไหมครับ
ผูกพันกับ
ผูกพันกับเชียงใหม่มากนะ
เชียงใหม่ใช่ค่ะใช่
เห็นไหมฮะ
เพลงนี้ถูกร้องช่วงปีไหนครับถูกแต่งขึ้นประมาณ
ผมว่าก่อนเจ็ดศูนย์เพราะมันเก่ามาก
เก่ามาก
อ๋อ
เก่ามากเก่ามาก